สวัสดีครับ พบกับรายการปราชญ์แม่โจ้ วันนี้ทางรายการของเราจะนำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆในการผลิตลำไยนะครับ กับผมนายวิรวัฒน์เตจ๊ะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวิธีการใหม่ๆนะครับ เราไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของลำไยกันก่อนครับ
ลำไยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน ประวัติการปลูกลำไยในประเทศไทย เริ่มจากในพุทธศักราช 2439 ชาวจีนนำลำไยจำนวน 5 ต้นมาถวายเจ้าดารารัศมี ชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยมอบให้เจ้าน้อยตันณเชียงใหม่ผู้เป็นน้องชายจำนวน 3 ต้น ปลูกณบ้านน้ำโท้งตำบลศพแม่ข่า อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้ต้นลำไยดังกล่าวมีอายุ 116 ปี จากลำไย 3 ต้นในอดีต มีการขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด จึงทำให้เกิดการกลายพันธุ์ ปัจจุบันลำไยที่ปลูกในประเทศไทยมีจำนวน 66 สายพันธุ์ และพันธุ์ลำไยที่เกษตรกรนิยมมากที่สุดในปัจจุบันคือพันธุ์ดอหรือพันธุ์อีดอ ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น มีความได้เปรียบในการผลิตลำไย และเกษตรกรปลูกลำไยมานาน จึงมีความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนมีการพัฒนาสายพันธุ์ และเทคโนโลยีการผลิตลำไยที่เหมาะสม โดยพื้นที่ปลูกลำไยได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ปลูกลำไยส่วนใหญ่มากกว่า80%อยู่ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในปีพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา ราคาลำไยพันธุ์อีดอเกรด AA ราคารับซื้อจากโรงงานอยู่ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์อีดอเกรด A ราคารับซื้อจากโรงงานอยู่ที่ 25 บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์อีดอเกรด B ราคารับซื้อจากโรงงานอยู่ที่ 20 บาทต่อกิโลกรัม
ครับหลังจากที่ท่านผู้ชมได้รู้จักกับประวัติและข้อมูลเบื้องต้นของลำไยภายในประเทศไทยกันแล้วนะครับ ช่วงต่อไปเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอย เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับวิธีการเพิ่มผลผลิตลำไยด้วยวิธีการทางนวัตกรรมใหม่ๆกันครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่สวนลำไยของคุณอานนท์สุทนนะครับหรือที่ในวงการการเกษตรรู้จักกันในนามของอาจารย์ยักษ์นักเกษตรครับสวัสดีครับพี่ยักษ์
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอยากให้พี่ยักษ์ช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักสักนิดนึงครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม ผมอานนท์สุทน หรือโดยทั่วไปเขาจะเรียกผมเกษตรยักษ์หรือจารยักษ์ อาจจะเป็นเพราะว่าผมตัวใหญ่
ครับ
ครับ ก็ผมปกติ โดยหลักผมจะทำงานวิจัย ตอนนี้จะอยู่ฝ่ายฝึกอบรมและวิจัยของศูนย์พัฒนาการผลิตผักผลไม้เพื่อส่งออกที่หนึ่ง หลักๆก็คือจะทำงานวิจัยเกี่ยวกับ การหานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อมาแนะนำส่งเสริมชาวบ้านผม
ครับและในวันนี้นะครับพี่ยักษ์ของเรานะครับจะมาสาธิตนะครับ นวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิตลำไยนะครับ ให้กับพวกเราได้ชมกันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่การราดสารแบบเดิมที่ชาวบ้านทำอยู่
ครับ
ราดสารแบบที่สองก็คือละลายน้ำ แบบที่สามก็คือละลายน้ำเหมือนกันแต่ใช้เครื่องฉีดพ่นแบบนี้จะไวขึ้น
ครับ
จะใช้แรงงานน้อย เหมือนกับแบบเดิมเนี่ยคือจะทำให้เราทำงานเร็วขึ้น 4-5 เท่า
ครับ
ครับคือจะสาธิต ขั้นตอนต่างๆให้ดู เพื่อเป็นแนวทางให้นำไปปฏิบัติครับผม
ครับงั้นเราไปชมวิธีการสาธิตกันเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ ครับ เราจะสาธิตวิธีการวัด
ครับ
วิธีง่ายๆก็คือ ใช้ท่อ PVC
ครับ
ทุกสวนจะมีอยู่แล้ว ท่อ PVC เส้นหนึ่งนะครับ ทุกขนาด ยาว 4 เมตร
ครับ
หรือถ้าเรามีความรู้เรื่องการปลูกเราจะสังเกตเห็น ลำไยอายุ1 ปีทรงพุ่มก็ประมาณ1 เมตร
ครับ
2 ปีก็2 เมตร
ครับ
คือปีละเมตรนะครับ10 ปีก็ประมาณ10 เมตรโดยประมาณ
ครับ
คาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
ครับผมก็คือวัดง่ายๆก็คือโดยเอาท่อมาวาง จากชายพุ่มมาถึงชายพุ่ม ครับนี่ก็อยู่ประมาณ5 เมตร1 เมตรเราจะใช้สารอยู่100 กรัม
ครับ
5 เมตรก็500 กรัมหรือ5 ขีดครึ่งกิโล
ครับ
ถ้าต้น10 ปี10 เมตรเราก็ใช้สารกิโลหนึ่งครับผม
ครับแล้วสารที่ใช้นี่เป็นสารอะไรครับพี่ยักษ์
สารที่ใช้นะครับส่วนมากจะเป็นโพแทสเซียมคลอเรต
ครับ
เดี๋ยวนี้จะมาใช้โซเดียมคลอเรตด้วย แต่โซเดียมคลอเรตน่ะจะใช้ในอุตสาหกรรมฟอกหนัง
ครับ
ถ้าเรามาใช้กับมากระตุ้นลำไย มันจะตกค้างนาน แนะนำให้ใช้ไม่เกิน 20% โดยเอามาผสมกับโพแทสเซียมคลอเรต
ครับ
ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปชั่งสารกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราทำการวัดทรงพุ่มของต้นลำไยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมาทำการชั่งสารนะครับว่าใช้สารปริมาณเท่าไหร่นะครับกับจำนวนทรงพุ่มที่เรา วัดไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับเรามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับพี่ยักษ์
ก็จากที่เราวัดแล้วนะครับเราได้ว่าแต่ละต้นน่ะกว้างขนาดไหน
ครับ
เราก็จะมาชั่งสาร
ครับ
อย่างที่เราวัดถ้า5 เม็ดเราก็ชั่งสารไป500 กรัม
ครับ
หรือครึ่งกิโล
ครับ
10 เม็ดเราก็กิโลหนึ่ง
ครับอย่างต้นเมื่อกี้นี่5
ถ้า
เมตรใช่ไหมครับ
ครับผมเราก็จะชั่งสารครึ่งกิโล
ครับ
ถ้ากรณีสวนที่ ราดบ่อยๆมันดื้อ
ครับ
จะใช้โซเดียมผสม ที่ผมบอกว่าไม่ควรผสมเกิน
ครับ
20% ก็อันนี้ก็4 ขีด
ครับ
โซเดียม1 ขีด
1 ขีด
ครับก็อยู่เป็น 20% หรือว่า10 เม็ดเราใช้กิโลหนึ่งก็ใช้โพแทสเซียม8 ขีด
ครับ
โซเดียม2 ขีดนะครับ
ครับ
อันนี้เราชั่งได้1 กิโล วิธีแรกเราจะสาธิตก็คือการโรยผง ครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปดูการโรยผงนะครับ แนวที่เราราดสารเนี่ยเราจะสังเกตที่ปลายใบนะครับ
ครับ
จาก ใบที่ตกมาเราจะขยับเข้าไปประมาณ50 เซน นะครับ
ครับ
แล้วก็คือโรย หรือง่ายๆก็เราให้หัวชนใบหรือไหลเรา ละไปกับใบ เรากะครึ่งกิโลนะครับกะว่าโรยให้พอดีให้สม่ำเสมอ กะว่าประมาณห่างประมาณ50 เซนนะครับ
แม่โจ้นี่หล่อใช่ไหมถ้าใครรักใครกินไข่ฟรี แม่โจ้นี่หล่อจริงๆผู้หญิงก็อยากรู้จัก แม่โจ้นี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีแม่โจ้นี่หล่อจริง
เดี๋ยวเรา วิธีที่สองนะครับ
ครับ
ครับ
ครับต่อไปนะครับจะเป็น อีกวิธีการหนึ่งนะครับ วิธีการใหม่นะครับที่ พี่ยักษ์ได้บอกไปนะครับ ที่สาธิตไปเมื่อกี้ก็คือเป็นวิธีที่เกษตรกรปัจจุบันใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็นวิธีการใหม่นะครับ ของที่พี่ยักษ์จะมานำเสนอวันนี้นะครับ เป็นวิธีการยังไงครับพี่ยักษ์
ก็วิธีที่สองนี่ก็คือจะละลายน้ำก่อน
ครับ
ละลายน้ำก็เพื่อให้ สารมันซึมไปสม่ำเสมอ
ครับ
อย่างวิธีแรกเนี่ยถ้าเราลดน้ำไม่ทั่ว มันก็จะละลายไม่สม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี่คือเราละลายน้ำก่อน แล้วเราค่อยมาราด ตามชายพุ่ม
ครับ
ก็คือง่ายๆ คนที่ไม่เคยนะครับก็ลองเอาบัวก่อน
ครับ
เอาบัวใส่น้ำเปล่าหรือลดไปก่อน
ครับ
โดยแบ่งต้นเป็นสี่ส่วน อาจจะแบ่งครึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็บัวหนึ่งเราลดไปหนึ่งส่วน
ครับ
คือกะว่าให้สี่บัวให้มันรอบต้นพอดีแล้วเราก็ตวงน้ำมาให้ได้สี่บัว
ครับ
ให้ได้สี่บัวนะครับแล้วก็เอาสารที่เราชั่งไว้ มาเทใส่ละลายลงไป ครับ
ครับ
แล้วก็ไม้คนนะครับห้ามใช้มือนะครับเพราะว่าดูดซึมเข้า ทำลายเม็ดเลือดเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
ครับ
ครับผมก็ที่แรกเราน้ำเปล่าก่อน
ครับ
ง่ายๆนะครับใส่ช้อนก็ได้ ลดไปก่อน แล้วว่า1ส่วน1บัว ถ้า4บัวมันก็จะรอบต้นพอดี พอเราลดรู้จังหวะแล้วเราก็เอาสาร ไปราดอีกที
ครับ
แล้วก็รดน้ำตามแค่นั้นแหละครับ ครับผมเอาสารใส่แล้วก็คนให้ละลายนะครับ แล้วก็ ตักใส่บัว
ครับ
ครับ แล้วเราก็ราด ตามชายพุ่มนะครับ ก็
ค่อยๆค่ะอาจารย์
หน้าบัวก็จะลงไปประมาณ50 เซนพอดี
วิธีนี้จะทั่วถึงกว่าวิธีแรกใช่ไหมครับ
ครับ ก็ลงไปก็ ลำไยสามารถ ดูดกินสารได้เลย
ต่อไปนะครับเป็นวิธีที่3นะครับวิธีที่3นี่มีขั้นตอนยังไงครับพี่ยักษ์
ก็วิธีนี้เป็นวิธีใหม่ล่าสุด
ครับ
แนะนำให้ใช้วิธีนี้
ครับ
แต่ เกษตรกรต้องฝึกก่อน
ครับ
เพื่อมีความชำนาญ ในการใช้ส่วนแรกก็คือ ถัง200 ลิตร
ครับ
ถ้าชำนาญขึ้นมาอีกทีเราก็ใช้ถัง1,000 ลิตรเลย โดยเราคำนวณสารก่อนว่า น้ำ200 ลิตรเนี่ย
ครับ
เราจะราด ฉีดลงดินได้กี่ต้น ครั้งแรกเกษตรกรอาจจะไปฉีดน้ำเปล่าก่อนว่าเราเดินเนี่ย เราปรับหัวฉีด
ครับ
แล้วเราเดินเนี่ยเราจะใช้น้ำกี่ลิตรต่อต้น
ครับ
แล้วเราก็มาผสมสารสมมติว่า200 ลิตร เราต้องการราดสารลำไย ราดลำไยเนี่ยต้น10 ปี
ครับ
20 ต้น
ครับ
ที่เราวัดมาแล้วมันก็เฉลี่ยต้นละกิโลใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เราก็ชั่งสารมา20 กิโล
ครับ
เราก็มาละลายใส่น้ำ ละลายลงไปเลยนะฮะคน
ครับ
คนคนแล้วก็เปิดเครื่อง โดยใช้หัวฉีด
ครับ
ฉีดพ่น ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราละลายสารละลายลงไปนะครับ ที่ว่าเราจะ20 โลนะครับต่อ20 ต้น แล้วก็คน หรือจะปิดหัวก็ได้เพราะปิดหัวน้ำมันจะตีวน
ครับ
นะมันจะตีวนคนผสมในตัวมันเองสัก 2-3 นาทีเราก็เปิดหัวไป ครับ
ครับ
ทีนี้ไปที่หัว ที่เราจะฉีดพ่นนะครับ
ครับ
เราจะใช้หัวฉีดธรรมดา หัวฉีดธรรมดาเนี่ยครับที่เราพ่นทั่วไปเนี่ย
ครับ
แต่เราจะปรับ ให้มันฟู่หน่อย
ครับ
ปรับให้มันแรงหน่อย ต่อให้มันแรง ต้นนี้อายุ5 ปีตรงพุ่ม5 เมตร เราเดินรอบต้นเนี่ยก็จะประมาณ 23 ถึง 25 ก้าว เราจะปรับหัวประมาณนี้นะครับ ช่วงแรกต้นแรกก็ ไล่ให้น้ำค้างสายออกไปก่อน เพราะบางคนจะเก็บสายโดยไม่ได้ ไล่น้ำออกไป มันจะเป็นน้ำเปล่า เราก็จะเดินนะครับ จะเดินประมาณนี้นะครับ เราก็จะขีดจากชายพุ่มเข้าไปประมาณ50 เซน พอเราฉีดรอบเสร็จเนี่ย ต้นหนึ่งเราจะใช้เวลาประมาณ2 นาที เราจะประหยัดเวลาเยอะกว่า พอเสร็จปั๊บเราก็สามารถเปิดน้ำให้ตามเลย แล้วอยากจะฝากบอกเกษตรกรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการกวาดโคลนเนี่ย ทำให้สวนเอี่ยมแบบเนี้ย เราเสียแรงงานโดยเปล่า และผลกระทบอีกอย่างหนึ่ง สมมติว่าเรามีสวนอยู่200-300 ต้นเนี่ย จากต้นแรกไปถึงต้นสุดท้ายเราจะกวาดวันหนึ่ง ทำให้รากเขาตากแดด ใช่ไหมครับพอรากลำไยตากแดดเนี่ย รากจะแห้งแล้ว เราเป็นการทำลายรากของลำไย เราเอาค่าแรงตรงนั้นไว้เก็บไว้ซื้อปุ๋ยซื้อยาดีกว่า เราจะสาธิตที่ว่าไม่กวาดโคลนนะครับไม่กวาดโคลน โดยใช้วิธีฉีดพ่นแบบเดียวกันเนี่ย ผมไปลองทุกที่แล้วฉีดลงดินไปหมด บางสวนจะกลัวว่าสารค้างบนใบลำไย แต่ไม่ใช่ครับพอเราลดน้ำปั๊บมันก็จะไหลลงดินเหมือนกัน เราเก็บค่ากวาดโคลนไว้เนี่ยอย่างน้อยต้นละ6 ถึง 8 บาทนะครับ ที่กวาดทำความสะอาดเนี่ย เป็นการทำลายต้นลำไย เพราะว่า รากเขาตาก รากแห้งไม่สามารถดูดสารได้ เราก็เสียรากที่อยู่ผิวดินหมด ครับเดี๋ยวไปดูไอ้ที่ไม่กวาดโคนนะครับว่าผลออกมาจะเหมือนกันหรือเปล่า ต้นนี้เราไม่กวาดโคน จะสาธิตให้ดูว่าเวลาเราพ่นนะครับ แรงลมเนี่ย เห็นไหมครับมันก็จะดันตัวนี้ดันใบให้ปลิวเข้าไปข้างใน เราไม่ต้องมาเสียค่าแรงต้นละ6 บาท8 บาทหรือต้นละ10 บาท เราก็ฉีดไปเลยครับ นะครับไปตามแนวชายพุ่มปกติ ใช่ไหมครับมันก็จะปลิวไป เราไม่ต้องมาเสียค่าแรงเลย เราตรงนั้นมาซื้อปุ๋ยไว้ใส่ดีกว่า
ครับ
แล้วก็รากเขาไม่ตากแดดด้วย ลงไปปั๊บลำไยสามารถดูดสารไปกินได้เลย
ครับ
แล้วเราประหยัด แรงงานไปประหยัดต้นทุนไปอย่างน้อยต้นละ8 บาท
ครับ
ครับผม บางอย่างนะครับที่เรามองข้ามไปในการทำสวนเนี่ย
ครับ
มันเพิ่มต้นทุน บางคนต้องการทำสวนให้สวยสกปรก
ครับ
กับสวนสะอาด
ครับ
แต่สวนสกปรกสวนรกนะฮะหมายถึงสวนที่รก
ครับ
ต้นทุนจะน้อยกว่า และได้ผลดีกว่า
ครับ
นะคุณแฟนลองดูว่าจากสวนแปลงที่เรากวาดโคลนเนี่ย
ครับ
จากเช้ามาถึงเย็นนะฮะรากแห้งตายหมดแล้ว
ครับ
ลำไยไม่สามารถดูดสารไปกินได้เลย กับสวนที่เรารก นะครับ
ครับ
รากเขาอยู่ข้างล่างชุ่มชื้น ลมพัดใบออกลงไปถึง รากก็สามารถดูดกินได้เลย
ครับ
ครับผมตรงนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับหลังจากที่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้รู้จักวิถึงขั้นตอนและวิธีการในการเพิ่มผลผลิตของลำไยในสวนของท่านแล้วนะครับวันนี้นะครับคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคงอยากจะทราบถึงแนวโน้มในอนาคตนะครับว่าในอนาคต แนวโน้มทางการตลาดเกี่ยวกับผลผลิตทางด้านลำไยของบ้านเรานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็เริ่มจากที่ว่าให้พี่ยักษ์ช่วยเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยครับว่าระหว่าง ขั้นตอนการผลิตลำไยแบบวิธีเดิมกับขั้นตอนการผลิตแบบโดยใช้นวัตกรรมแบบใหม่นะครับมีขั้นตอนการ ข้อแตกต่างกันอย่างไรครับ
ครับผม คือจาก ผมศึกษาอยู่หลายๆ ภาคหลายๆจังหวัดนะครับ
ครับ
ที่ทำมา แล้วก็ จากประสบการณ์ที่ทำลำไยมา 20 กว่าปีเนี่ย เราจะเห็นเปรียบเทียบว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอด
ครับ
ตั้งแต่ สมัยก่อนก็คือมีเฉพาะภาคเหนือ
ครับ
เชียงใหม่ลำพูน
ครับ
เดี๋ยวนี้ลำไยปลูกไปทั่วประเทศแล้วครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมืองจันทร์อุดรขอนแก่นทางอีสานนะครับทางใต้
ครับ
ผมลงไปถึงหาดใหญ่พัทลุงสงขลาตรังอันนั้นก็ปลูกลำไย
ครับ
แล้วก็ได้ราคาดีกว่าเชียงใหม่ลำพูนด้วย ต้นทุนถูกกว่า
ครับ
ผลผลิตดีกว่า
ครับ
เพราะว่าการจัดการรูปแบบนะครับอย่างของป่าแม่โจ้ป่าลำไยแม่โจ้ โดยอาจารย์ภาวินนะครับที่ทำแปลงสาธิตไว้ให้เกษตรกรไปศึกษาเนี่ย
ครับ
ในแม่โจ้นะที่900ไร่ หลังมหาลัย
ครับ
คือจะมีรูปแบบทรงต้นเตี้ยๆคือเรามองต่อไปว่าแรงงานภาคเกษตรเนี่ย
ครับ
ส่วนมากจะอายุ50ขึ้นไป
อืมครับ
เดี๋ยวบอกว่าแรงงานถดถอยร่างกายอ่อนล้า
ครับ
คนจะเตี้ยลงแต่ต้นไม้สูงขึ้น
อืม
เราต้องมาปรับสภาพว่าให้สะดวกกับการทำงาน
ครับ
โดยจัดทรงต้นให้เตี้ยลง
ครับ
แต่เราอย่าลืมว่าต้องให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วย ผลผลิตที่เพิ่มเนี่ยมาจากไหน
ครับ
จากกิ่งกระโดงนะฮะจากกิ่งกระโดงที่อยู่ตามต้น
ครับ
เนี่ย ผมไปเห็นทางเมืองจันทร์ คนเมืองจันทร์เนี่ย จะใหญ่